หลายคนมีคำถามถามพี่ปลามาว่า พี่ปลาถ้ากาแฟเราชงผสมกับสิ่งอื่นน่ะ โดยเฉพาะน้ำมันมะพร้าว มันจะมีดีกว่าที่เราคิดไหมอร่อยกว่าไหมและประโยชน์มากกว่าไหม หลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะได้รับคำตอบนั้น และที่สำคัญคือ อย่าลืมนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ และพี่ปลาอยากจะบอกว่า อย่าลืมกดถูกใจและติดตาม ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาซึ่งเป็นเพจสุขภาพ และถ้าใครสนใจทำ YouTube ก็เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เรามาฟังกันเลย ถ้าเราดื่มกาแฟโดยผสมสิ่งนี้ลงไปคือน้ำมันมะพร้าว มันจะมีประโยชน์และก็ดีกว่าที่คิดอย่างไร แน่นอนเลย น้ำมันมะพร้าวได้รับการยอมรับว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพ น้ำมันมะพร้าวบอกเลยว่าเป็นส่วนผสมของอาหารและขนมหลายอย่าง รวมทั้งสูตรน้ำมันมะพร้าวผสมกาแฟ โอ้โหกำลังเป็นที่นิยมและหลายคนบอกเลยว่าดีมากๆ และแน่นอน ถ้าเราเนี่ยทราบวิธีการดื่มกาแฟผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและเคล็ดลับดีๆเนี่ยเราจะต้องเลือกมาทานแน่นอนเลย คราวนี้เรามาดูกันเลย ประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวมันมีอะไรอ้าวเรามาฟังกันเลยค่ะ ประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวกลั่นเย็นบริสุทธิ์พี่ปลาบอกว่าช่วยบำรุงผิวพรรณเส้นผมกินแล้วเนี่ยทำให้น้ำหนักของเราลงเป็นยาอายุวัฒนะขับไขมันเลวจากร่างกาย ช่วยรักษาไขมันอุดตันเส้นเลือดเรียกว่ามีประโยชน์มากมายเลย แล้วจะกินอย่างไรล่ะพี่ปลาอ่ะแน่นอน ถ้าเราจะกินก็ต้องกินให้ถูกต้อง วิธีการที่จะกินเดี๋ยวพี่ปลาจะมีบอกรายละเอียด และแน่นอนนำไปใช้นำไปทำให้เกิดประโยชน์กับร่างกายของเราเลย น้ำมันมะพร้าวให้นำมา1ช้อนชาชงกับกาแฟดำ1แก้วที่เราทานกันเนี่ยแหละค่ะตอนเช้ากาแฟก็จะอร่อยเหมือนกินกาแฟสดคั่วที่ไม่ขมทำง่ายๆ แล้วก็ดีมากๆเลย ตรงนี้เนี่ยพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าเว็บไซต์ความงามของญี่ปุ่นเขาก็ให้แนะนำที่จะดื่มกาแฟผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ก็บอกเลยว่าเป็นส่วนเพิ่มการเผาผลาญไขมัน แล้วก็ทำได้ง่ายๆ โอ้โห เพียงแค่เราเติมน้ำมันมะพร้าว1ช้อนชาลงในกาแฟร้อน หรือถ้าเป็นกาแฟเย็นอ้าวก็ควรนำไปปั่นในเครื่องปั่นก่อนเพื่ออะไรเพื่อให้ไขมันแยกตัวก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ที่สำคัญ กาแฟที่เราไปเติมต้องเป็นกาแฟดำกาแฟดำกาแฟดำจำไว้เลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นเอาเรามาดูกันต่อเลย กาแฟเน้นเลยว่าต้องเป็นกาแฟดำห้ามใส่น้ำตาลนมหรือครีมเทียม แต่หากไม่คุ้นเคยกับรสชาติก็สามารถเติมนมถั่วเหลืองหรือน้ำผึ้งแทนได้ แต่ย้ำและย้ำเลยว่า การที่เราจะเติมอย่างอื่น เช่น นมถั่วเหลือง หรือเติมน้ำผึ้งต้องไม่หวานจนเกินไป เพราะประโยชน์ที่เวลาเราดื่มกาแฟเพื่อช่วยลดน้ำหนักเมื่อเราเติมน้ำมันมะพร้าว ถ้าเราเติมน้ำผึ้งมากเกินไปอ้วนอ้วนอ้วน และอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราบอกเลยว่าสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานมีโรคประจำตัวอะไรอยู่ เวลาที่เราดื่มหรือจะทานอะไร เราควรจะปรึกษาแพทย์ที่ดูแลเรา เพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบต่อน้ำตาลในเลือดเราระดับน้ำตาลในเลือดของเราอาจจะสูงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสิ่งต่างๆ เหล่านี้ด้วย เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยเอ้า น้ำมันมะพร้าวที่เราใช้เป็นแบบสกัดเย็นแล้ว มาดื่มเติมเพิ่มกับกาแฟดีอย่างไร แน่นอนเลยพี่ปลาย้ำเลยว่า กาแฟมีสาร chlorogenic acid ที่สามารถลดการดูดซึมไขมัน จึงทำให้น้ำหนักตัวของเราลดลงได้ และยังส่งผลดีต่อผู้ที่มีปัญหาไขมันในตับ และผู้ป่วยเบาหวานแบบที่ 2 เคล็ดลับการดื่มกาแฟคือ เราควรดื่มก่อนออกกำลังกายและก่อนอาบน้ำ เอ้า จะมีผลดีมากทำไมเหรอ กาแฟมีคาเฟอีน อันนี้เราจำไว้เลยนะคะ กาแฟมีคาเฟอีน ซึ่งกาแฟเนี่ยที่มีคาเฟอีนมันจะกระตุ้นระบบประสาทของเราทำให้เราตื่นตัวอยู่เสมอ อันนี้สำคัญ คนที่แพ้คาเฟอีน หรือมีปัญหานอนหลับยากจึงควรระวังในเรื่องของการดื่มกาแฟ น้ำมันมะพร้าวเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อความงามยอดนิยม โอ้โห บอกเลยว่าคนใช้กันมาก เพราะไขมันมะพร้าวเป็นกรดไขมันห่วงโซ่กลาง ที่ดูดซึมง่ายไม่ค่อยสะสมในร่างกาย เวลาที่เราทานน้ำมันมะพร้าวเข้าไป มันจะไม่สะสมในร่างกายนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่คนกลัวมากเวลาที่ทานอะไร ถ้ามันสะสมในร่างกายแล้วเราก็จะอ้วนอ้วนอ้วนน้ำหนักตัวเราก็จะขึ้น แต่น้ำมันมะพร้าวหรือไขมันมะพร้าวจะไม่มีการสะสมในร่างกายของคนเรา มันก็จะถูกดูดซึมดูดซึมไป เราก็ไม่อ้วน อันนี้คือข้อที่สำคัญ และแน่นอนเลย เมื่อไขมันมะพร้าว ซึ่งเป็นกรดไขมันห่วงโซ่กลางที่ดูดซึมได้ง่าย ไม่ค่อยสะสมในร่างกาย แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการเมตาบอลิซึมพี่ปราเน้นและย้ำว่าน้ำมันมะพร้าวมีกรดไขมันอิ่มตัวในปริมาณสูง ซึ่งอาจจะส่งผลต่อหลอดเลือดหัวใจ นอกจากนี้ยังทำให้โอ้โหมันระบายท้อง บางทีเนี่ยเรากินเข้าไปนี่จะเข้าห้องน้ำบ่อยมาก อันนี้ต้องระวัง ถึงตอนนี้แล้วเมื่อทุกคนรู้สิ่งดีๆเหล่านี้นำไปใช้แล้วดูเลยว่าสุขภาพของเราจะดีขึ้น ทั้งกาแฟของเราถ้วยโปรดในตอนเช้าๆนี่เราจะดื่มกาแฟได้อย่างรสดีและอร่อยมากมาย ถ้ามีปัญหาใดๆ เขียนข้อคำถามใต้คอมเมนต์นี้ แล้วพี่ปลาจะมาตอบให้ อย่าลืมนำไปใช้ทดลองดูแล้วเราจะติดใจมากๆ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปาซึ่งเป็นเพจสุขภาพ และถ้าใครสนใจในการทำ YouTube เพจคุณครูพี่ปายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์แล้วเรามาลุยกันเลยค่ะ ดูแลเพื่อเตรียมตัวเองเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ